กระเป๋าเกิดใหม่ทุกวัน ตลาดกระทิงเป็นเหตุกระเป๋าบิตคอยน์มูลค่าเกิน 36 ล้านบาทเกิดใหม่วันละ 2,000 ใบ ราคาบิตคอยน์ครับพุ่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับตั้งแต่ต้นปีนะครับส่วนใหญ่เป็นผลมาจากตลาดกระทิงในรอบนี้ซึ่งส่งผลให้มีการสร้างกระเป๋าบิตคอยน์มูลค่าหลักล้านดอลลาร์เพิ่มขึ้นอย่างน่าประทับใจครับในแต่ละวัน จากข้อมูลของไคโคครับบริษัทวิจัยพบว่ามีการสร้างกระเป๋าบิตคอยน์ที่มีมูลค่ามากกว่า 1 ล้านดอลลาร์เกือบ 2,000 กระเป๋าต่อวันครับสูงมากนะฮะอย่างไรก็ตามครับตัวเลขนี้ยังต่ำกว่าช่วงตลาดกระทิงในปี 2021 ซึ่งมี กระเป๋านะที่แตะระดับ 1 ล้านดอลลาร์มากกว่า 4,000 กระเป๋าต่อวันนะครับ ไคโคยังอ้างว่ามีกระเป๋าเงินกว่า 2,000 ใบที่ถึง 10 ล้านดอลลาร์ต่อวันในช่วงตลาดกระทิงครั้งที่แล้วนะครับไคโกะครับตั้งข้อสังเกตว่าการชะลอตัวในรอบตลาดนี้นะฮะอาจเป็นเพราะเงินทุนใหม่ยังไม่เข้าสู่ตลาดอย่างเต็มกำลัง พวกเขายังระบุว่ากลุ่มเจ้ามือรายใหญ่จากตลาดรอบก่อนหน้านี้ครับอาจยังคงทำกำไรอยู่เนื่องจากบิตคอยน์ทำจุดสูงสุดใหม่ได้ครับนอกจากนี้ครับไคโกะยังอ้างว่าเจ้ามือรายใหญ่นะฮะรายใหญ่นะฮะกำลังเก็บสินทรัพย์ของพวกเขาไว้กับผู้ดูแลหรือว่า custodian มากกว่าที่จะใช้กระเป๋าเงินส่วนตัวซึ่งอาจเป็นอีกสาเหตุหนึ่งครับที่ทำให้จำนวนกระเป๋าบิตคอยน์มูลค่าหลักล้านดอลลาร์ลดลง อันนี้ก็ไม่แปลกนะเพราะหลายคนก็เก็บเอาไว้ในตัวกลางนะ ทั้งนี้ครับไคโกะคาดว่ากระเป๋าบิตคอยน์มูลค่าหลักล้านดอลลาร์เหล่านี้จะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับเมื่อตลาดกระทิงดำเนินต่อไปนักวิเคราะห์คริปโตเช่น Rekt Capital ครับ คาดการณ์ว่าตลาดกระทิงนี้จะถึงจุดสูงสุดในช่วงเดือนกันยายนหรือว่าตุลาคมของปีหน้านะครับปัจจัยต่างๆเช่นการอนุมัติEthereum ETF นะฮะคาดว่าจะกระตุ้นให้ Bitcoin แล้วก็ Altcoin ปรับตัวขึ้นได้อีกยิ่งไปกว่านั้นครับคาดว่าจะมีโทเค็นคริปโตเพิ่มมากขึ้นที่จะมี ETF ของตัวเองในรอบนี้ครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีการอนุมัติ Ethereum ETF แล้วนะซึ่งหมายความว่าจะมีเงินทุนนะไหลเข้าสู่ตลาดคริปโตมากขึ้นครับในขณะเดียวกันครับการเลือกตั้งใหม่ในสหรัฐครับคาดว่าจะส่งผลดีต่อตลาดกระทิงนี้โดยโดนัลด์ทรัมป์ครับได้ยืนยันจุดยืนของเขาที่สนับสนุนคริปโตแล้วนะครับ สำหรับตลาดกระทิงในรอบนี้ครับคาดว่าจะมีเศรษฐีคริปโตเพิ่มขึ้นในตลาดมากกว่าครั้งก่อนๆครับเนื่องจากว่า ระดับการยอมรับเหรียญมีมที่มากขึ้นในรอบตลาดนี้ครับซึ่งจะนำไปสู่การเพิ่มขึ้นของจำนวนเหรียญมีมที่ถูกสร้างขึ้นทุกวัน โดยนักลงทุนคริปโตได้รับผลกำไรมหาศาลจากการซื้อขายเหรียญเหล่านี้ครับเมื่อต้นปีครับ Bitcoinist รายงานเกี่ยวกับนักเทรดเหรียญมีมบนเครือข่าย Solana ครับที่ทำเงินได้เกือบ 11 ล้านดอลลาร์โดยการลงทุนเพียง 1,800 ดอลลาร์ใน Dog Wif Hat นะครับหรือว่า WIF นะครับ นอกจากนี้ครับยังรายงานว่ากลุ่มนักเทรดเหรียญมีมของ Solana เนี่ยอีกกลุ่มหนึ่งก็ทำเงินได้ 8 ล้านดอลลาร์ใน 4 ชั่วโมง ด้วยการลงทุนเริ่มต้นแค่ 6,400 ดอลลาร์นะครับล่าสุดครับ Bubble Map ครับซึ่งเป็นเครื่องมือติดตามข้อมูลบนเครือข่ายได้เปิดเผยถึงนักเทรดที่สามารถ ทำกำไรได้ 2 ล้านดอลลาร์ครับจากการซื้อขายเหรียญมีม Mater Iggy ครับ หรือว่า Mater นะฮะซึ่งเป็นโทเค็นที่สร้างโดย Iggy Azalea แรปเปอร์ชาวออสเตรเลีย นี่ก็เป็นข่าวคราวครับที่ เป็นการกระเตื้องขึ้นของตลาดคริปโตที่กลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่างที่เรารู้กันครับว่ามันจะมีกระแสแบบนี้เกิดขึ้นในหลายๆครั้งในแต่ละปีนะซึ่งก็เป็นช่วงที่ดึงดูดเงินเข้าสู่ตลาดคริปโตแล้วพอถึงจุดหนึ่งมันอาจจะมีการ down ลงไปอีกนะครับอันนี้ก็ต้องเตือนสติทุกคนก่อนนะครับว่าไม่ใช่ว่าเห็นกระแสดีปุ๊บกระโดดเข้ามาแล้วทุ่มทุกอย่างเลยไม่ใช่นะคุณต้องเป็นเงินให้ดีแล้วก็สำรองเงินเอาไว้ใช้เงินที่มันไม่อันตรายเกินไปในการมาซื้อหรือลงทุนนะโดยเฉพาะกับเหรียญมีมนะครับแต่กับบิตคอยน์เนี่ยผมทำเสมอว่า เฉลี่ยเงินเก็บแล้วซื้อไว้ซื้อไว้เรื่อยๆนะครับเพราะว่ามันจะเป็นตัวเก็บรักษามูลค่าที่ปลอดภัยผมเชื่อว่าปลอดภัยมากกว่า เงินที่เป็นเงินกระดาษเงิน fiat ด้วยซ้ำนะครับสำหรับคุณคุณเห็นอย่างไรคุณลองเม้นเข้ามากันแล้วกันนะครับเพราะหลายคนน่าจะติดตามข่าวสารพวกนี้แทบทุกวันอยู่แล้วครับยังไงก็แลกเปลี่ยนความเห็นกันได้นะครับ คอยติดตาม BitcoinCrazy ครับทุกวันนะ8โมงเช้าตามเวลาประเทศไทยครับที่นี่ THAITOWN Channel คอนเทนต์ดีๆเพื่อคนไทยทั่วโลกนะครับเพราะทุกที่มีคนไทย สามารถ support กันได้ครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ส่งต่อคลิปให้เพื่อนๆนะครับ แล้วก็เติมกำลังใจให้ผมผ่านทาง True Money Wallet ได้เลยนะครับหรือถ้าใครที่เห็นปุ่มจอยใต้คลิปนี้อยากเป็น member แบบรายเดือนก็กดได้ถ้าไม่เห็นไม่เป็นไรครับถ้าไม่มีไม่เป็นไรก็ True Money เหมือนเดิมครับผมส่วนใครอยากเทรดคริปโตอยากซื้อคริปโตบ้างแล้วอยากเพิ่มจำนวนกระเป๋าคริปโตให้มากขึ้นก็สามารถใช้งาน Bybit ได้ครับ Bybit เป็น1ใน5ผู้ให้บริการที่ ฮอตฮิตที่สุดในโลกตอนนี้นะ1ใน5เลยนะฮะปลอดภัยใช้งานง่ายแล้วก็มีเหรียญให้เลือกมากมายที่สำคัญครับใครอยากได้ reward อยากได้ส่วนลดพิเศษต่างๆต้องสมัครผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้เท่านั้นนะฮะผมเตรียมไว้ให้แล้วเดี๋ยวดูจบเลื่อนลงไปข้างล่างแล้วกดเลยนะครับคุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้เลยนะฮะวันนี้ลาไปก่อนครับเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ